สำหรับศิลปินแรปเปอร์ชื่อดังท็อปปฐมภพหรือท็อป Lazyloxy ซึ่งเป็นเจ้าของเพลงฮิตอาทิเช่นไม่เป็นไร Morning Bad Boy และอีกมากมาย โดยหนึ่งในหัวข้อที่เจ้าตัวได้มีการเลือกขึ้นมาตอบกับแฟนคลับในครั้งนี้ก็คือเป็นคนติด Sex มากขนาดนั้นไหมครับ ซึ่งไม่เพียงแต่จะพูดถึงความรู้สึกและมุมมองความคิดของตัวเองเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวให้แฟนๆได้คลายความสงสัยแล้วเท่านั้น แต่เจ้าตัวยังเผยบอกถึงลักษณะนิสัยส่วนตัวของตัวเองอีกด้วยว่าเป็นคนที่ชอบสัมผัสอาทิเช่น การนอนกอด การหอมเป็นอย่างมากถึงขนาดที่ว่าถ้าใครเป็นคนขี้ร้อนหรือขี้รำคาญเนี่ยเรื่องนี้ก็อาจจะส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ก็เป็นได้ โดยหนุ่มท็อป Lazyloxy ได้กล่าวว่าผมคิดว่าผมเป็นคนที่มั่นใจในเรื่อง Sex ของตัวเองประมาณหนึ่งเลย จริงๆก็เคยคิดถึงมันบ่อยๆ แต่ผมไม่ได้เป็นคนเสพติดขนาดนั้น ผมแค่เป็นคนพยายามและเต็มที่กับมันมากๆ ทุกครั้งที่ผมเหนื่อยสุดๆ เพราะเรื่องนี้ผมจะกลับไปคิดว่าร่างกายของผมมันยังไม่โอเคประจำ ผมชอบคิดตลอดว่าควรจะไปวิ่งหรือฟิตร่างกายบ้าง มันไม่ใช่เพราะเหตุผลอื่นเลย ฮ่าฮ่าแต่จริงๆแล้วผมเสพติด skinship ขั้นหนักกว่า ชอบกอด ชอบนอนกอด ชอบโดนกอด ชอบโดนหอม ชอบงับ ถ้าใครขี้รำคาญ ขี้ร้อน ก็อาจจะต้องเลิกคุยกันไปเลย เรื่อง Sex นี่พักไปได้เลยล่ะครับ